สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบ่อปลาหางนกยูงเนาะ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ก็อยากเห็นบ่อปลาหางนกยูงของเรานะคะ วันนี้เราก็เลยจัดให้เขาสักหน่อยนะคะ บ่อก็ความกว้าง ความกว้างนะคะหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรครึ่ง นี่นะคะ เมตรครึ่ง กับความความกว้างความยาวหนึ่งเมตรครึ่งแล้วก็หนึ่งเมตรนะคะ อันนี้คือเรากะกะเอานะคะเพื่อนๆ บ่อไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีความกว้างความยาวที่ พอดีเนาะ ไม่ค่อยสวยนะคะบ่อเพราะว่าเราทำเอง จะเลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วก็จะเลี้ยงหอยด้วยนะคะ นี่นะคะ หอย ที่ไปจับมาเนาะ เป็นหอยโข่งหอยนาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ไปเจอมาก็เลยจับมาไว้เลี้ยง ด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ พยายาม ทำให้บ่อของเราเนี่ยคือไม่น้ำเน่าไม่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงรวมกันเนาะ ขี้หอยขี้ปลาก็จะเยอะนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อาหารปลาดุกนะคะที่ปุ้ยได้เพิ่งให้เมื่อกี้นะคะ ให้เยอะนะคะเพราะว่าปลาเยอะนะคะ หอยกินด้วยค่ะ เราจะให้ วันหนึ่งเราก็จะเช็คดูว่า เอ่อถ้าสภาพน้ำไม่ค่อยดีเราก็จะให้แค่ครั้งเดียวเนาะ ให้ครั้งเดียวแต่ว่าเราก็ให้เยอะ เพราะว่าเขาได้กินทั้งวันนะคะ หอยก็กินด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะบ่อ ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ นี่ปลาเยอะค่ะ สวยด้วย อาหารก็จะให้เป็นอาหาร ปลาดุกเม็ดเล็กนะคะ เปลี่ยนกับอาหารซากุระ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า